ก็เดิมทีเดียวนะครับเป็นเกษตรกรเคมีเชิงเดี่ยวทำนาใช้สารเคมีก็อยู่มาวันหนึ่งเป็นห่วงสุขภาพของตัวเองรักตัวเองอยากทานข้าวดีๆอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดีๆก็เลยศึกษาหาข้อมูลว่าข้าวโภชนาการสูงข้าวมูลค่าเพิ่มคือข้าวอะไรก็ได้ค้นพบว่าข้าวดำข้าวแดงข้าวกล้องคือข้าวที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงก็เลยทำมาลองรับประทานแล้วก็ลดการใช้สารเคมีเพื่อตอบโจทย์สุขภาพว่าเราต้องรับประทานข้าวที่ดีปราศจากสารเคมี โดยรวมๆแปลงนาของผมนะครับปัจจุบันได้รับรอง Organic Thailand แล้วก็เป็นมาตรฐานอีกตัวหนึ่งที่รับประกันได้ว่าเป็นเกษตรมูลค่าสูงหลังจากนั้นก็คือก็มีการแปรรูปแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเริ่มตั้งแต่ขบวนการเตรียมดินคือเราจะเก็บฟางแล้วก็จะไถกบตอซังแล้วก็ใส่ปูนมานใส่ปูนโดโลไมต์เพื่อปรับปรุงดินที่สำคัญก็คือเราใช้ปุ๋ยพืชสดเป็นปุ๋ยอินทรีย์การดูแลรักษาของเราเราจะใช้สารชีวพันธุ์ทั้งไตรโคเดอร์มาบิวเรียฉีดพ่นเพื่อป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชโรคพืชการผลิตก็เลือกเมล็ดพันธุ์เองเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่มีคุณค่าทางโภชนาการข้าวดำข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวมะลิดำข้าวแดงก็ข้าวหอมมะลิแดงข้าวทับทิมชุมแพส่วนข้าวขาวก็ข้าวกล้องกข43ข้าวกล้องสินเหล็กที่สำคัญคือข้าวหอมปทุมข้าว GI ที่ได้รับรองมาตรฐานที่ขาดไม่ได้ก็คือเราใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการดูแลและควบคุมเรามีการปรับนาด้วยเลเซอร์เพื่อให้นาเรียบเพื่อทำนาแบบเปียกสลับแห้งลดการคายก๊าซมีเทนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้โลกร้อนอันนี้คือจะเห็นได้ชัดได้ว่าทำนาแบบรักโลกเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเราใช้โดรนบินพ่นชีวพันธุ์แล้วก็เรายังใช้แทรกเตอร์แทนใช้รถไถเดินตามในการพรวนดินทำเทือกสำหรับขบวนการแปรรูปหลังจากการเก็บเกี่ยวจะมีการลดความชื้นตากแห้งแล้วเราก็แปรรูปเป็นข้าวสารบรรจุถุงแล้วนอกจากนั้นเราก็ยังได้ร่วมกับมหาลัยธรรมศาสตร์แปรรูปเป็นข้าวแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าที่ทำอยู่ก็มีไซรัปเอนไซม์ไรซ์เบอร์รี่ต้นอ่อนไรซ์เบอร์รี่ชาข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวพองสามสีข้าวหอมมะลิแดงข้าวไรซ์เบอร์รี่และข้าวหอมปทุม GI อีกตัวหนึ่งก็คือคุกกี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมข้าวหอมปทุม GI โจ๊กฟักทองกึ่งสำเร็จรูปเป็นข้าวหอมปทุมสำหรับการขายนั้นคือเราก็หาตลาดเองออกงานอีเวนต์ตามที่หน่วยราชการต่างๆสนับสนุน 2 ก็ได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมให้เรารู้จักแอปพลิเคชันต่างๆเพื่อทำการค้าขายออนไลน์ตอนนี้ข้าวของเราก็มีจำหน่ายผ่านทางไทยไลฟ์ของกรมการข้าวแล้วล่าสุดที่เร็วๆนี้ก็คือเกษตรพร้อมเรากำลังจะขึ้นสู่ Channel ของแอปพลิเคชันเกษตรพร้อมก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางของการจัดจำหน่ายข้าวมูลค่าเพิ่มของเรา แล้วหน้าฟาร์มเราก็จะมีขายแล้วก็มีลูกค้าประจำรายปีของโครงการผูกปิ่นโตข้าวที่ติดต่อกับเราเป็นรายปีนี่คือการตลาดเบื้องต้นของเราที่ทำให้เรายืนอยู่ได้ทุกวันนี้ การทำนาอินทรีย์การทำนาเพื่อเพิ่มมูลค่าจะตอบโจทย์คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นผลพลอยได้ที่ตามมาเม็ดเงินเพิ่มขึ้นจากต้นทุนการผลิตที่ลดลงสิ่งที่ได้รับกลับมาคือสุขภาพดีขึ้นมีความสุขได้กินข้าวคุณภาพดีๆทำให้เรามีความสุขแล้วก็ที่สำคัญไม่เป็นหนี้ไม่เจ็บไม่ไข้ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับถ้าสนใจอยากทำเกษตรมูลค่าเพิ่มเกษตรมูลค่าสูงข้าวโภชนาการสูงนะครับก็ศึกษาข้อมูลนะครับตาม แหล่งต่างๆว่า มันมีข้าวอะไรมั่งที่ตอบโจทย์และเราชอบกินไหมแล้วก็เลือกผลิตด้วยระบบที่ได้รับรองมาตรฐานจะทำให้เราสุขภาพดีแล้วก็มีความสุขที่สำคัญตอนนี้ เกษตรมูลค่าสูงเกษตรอินทรีย์ได้ราคาดีกว่าที่คุณคิดนะครับ ขอบคุณครับ